สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่3นะครับกุมภาพันธ์ 2567 นะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามาเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเนาะก็ท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้มาในลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ VIP นั้นหลุดนะครับพี่ๆลาวสตาร์ผมให้2 6กับ2เนาะ ผลที่ออกนะครับ751กับ62นะครับพี่ๆใครเอา1เอ้ยใครเอา2หรือเอา6ไปวิ่งไปรูดนะครับพี่ๆก็เข้าไปที่62ตรงๆนะครับในตัวเจาะด้วยเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับรอบนี้ ส่วน ลาวสตาร์นะครับให้2กับ6นะครับผลที่ออก59410นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อวานนี้มาแค่ลาวสตาร์นะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆแนวทางของวันนี้ก็มีพี่ๆสมาชิกขอกันมาเยอะอยู่นะครับทั้งในกลุ่มเนาะทั้งในกลุ่มแล้วก็ในช่องทาง YouTube นะครับ ก็ทักไลน์ส่วนตัวมาบอกว่าแอดวันนี้ไม่เห็นลงแนวทางเลยวันนี้ก็คือในรอบ ไอ้นี่คือเช้าบ่าย VIP นะครับผมไม่ได้ลงให้นะครับพี่ๆพอดีว่าติดธุระเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ วันนี้คลิปแรกของเราเนาะหวยลาวสตาร์ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับผม วันนี้นะครับผมให้เด่นนะครับพี่ๆให้เด่นไปที่เลข0แล้วก็เลข6นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข6 01 02 05นะครับ61 65 67นะครับ3ตัว061นะครับผม นะครับอันนี้หวยลาวสตาร์นะครับ ส่วนนะครับผมลาวสตาร์ VIP ลาวสตาร์ VIP ผมได้เด่นไปที่เลข9แล้วก็เลข3นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข9 90นะครับ91 95 30 31 34นะครับ3ตัว391นะครับผม ก็ขอให้1ไหลนะครับขอให้1ไหลเนาะ นะครับผม แนวทางก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกับสวัสดีครับ